สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาแยกพอร์ตไม้เพาะเมล็ดบันเดียนัมนะคะ อายุ 5 เดือนนะคะ เดี๋ยวดูแท็กนะคะ มุมเกษตร เพาะเขาเมื่อวันที่ 26 เดือน ธันวาปี 63 นะคะ วันนี้วันที่ 22 เดือนพฤษภาเนาะ เขาก็ 5 เดือนกับอีก 10 วันพอดีนะคะ วันนี้5 เดือนกับอีก 10 วันพอดีจริงๆเนี่ย ถ้าเรารวยเมล็ดเขาหนาๆแบบนี้เนี่ย เราก็ควรที่จะมาแยกตั้งแต่เขาอายุ 3 เดือนนะคะ แต่มุมเกษตรไม่มีเวลาเนาะ ก็เลยมาแยกเอาตอนนี้ ซึ่งต้นเล็กๆที่เขาแอบอยู่ข้างในเนี่ย เขาก็เสียหายไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมี เนี่ยต้นเล็กๆที่เขาแทรกอยู่นะคะ เขาก็จะเสียหายไปเยอะ เพราะว่าเขาไม่ได้รับแสง เขาก็จะถูกเบียด แล้วก็สุดท้ายเขาก็จะตายไปนะคะเนาะ แล้วก็ทีนี้มุมเกษตรจะมาแยกนะคะ วันนี้จะ แยกลงไปเพาะในถาด เขาเรียกว่าแยกชำต่อในถาดไดโซนะคะ ก็คือ ก็จะดึงเฉพาะต้นใหญ่ก่อนนะ เพราะมุมเกษตรเนี่ยมีเยอะมากนะคะ เพาะไว้หลายพอร์ตเนาะ ก็จะดึงเฉพาะต้นใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้อีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้น่าจะเห็นอยู่เนาะ ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆกันไปเลยนะคะ ตอนที่มุมเกษตรชำเขานะคะ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ ก็จะแยกเฉพาะต้นใหญ่ออกมาก่อนนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราก็เจาะ ทำให้เป็นรูนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะ แบบนี้นะคะ ดึงเฉพาะต้นใหญ่มาก่อน แล้วก็เดี๋ยวต้นเล็กเนี่ยเราก็เอาไว้อีกถาดหนึ่งเนาะ เวลาที่เราดูแล หรือว่าให้น้ำเนี่ยจะได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยเขาการเจริญเติบโตของเขาไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็การให้น้ำบางทีต้นเล็กๆเนี่ยเขาต้องการความชื้นเยอะกว่าเรา เขาเรียกว่าการดูแลต้องพิถีพิถันให้มากกว่าต้นใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราแยกดูแลดีกว่านะคะเนาะ เดี๋ยวมุมเกษตร จะชำให้หมดแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ดูนี้นะ เดี๋ยวเราจะดึงเฉพาะต้นใหญ่ๆนะคะ ไซส์ใหญ่ที่เขาโดดๆมาเนี่ย ชำไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวพวกไซส์เล็กๆนะคะ เราก็จะชำไว้อีกถาดหนึ่งนะคะ โอเค นี้นะคะ เราก็จะแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถาดนี้เขาค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงเนาะ ส่วนนี้จะเป็นถาดที่เขามีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ลูกตะขบนะคะ เก็บทิ้งไปก่อน นี่นะคะ แต่ละไซส์เราก็แยกเลี้ยงต่างหากนะคะ เวลาเรารดน้ำดูแลเนี่ยจะได้ง่ายขึ้น แล้วก็เวลาที่เขาโตเนี่ยเขาจะได้โตพร้อมๆกันนะคะ ก็จะไม่ทำให้อีกต้นนึงไปเบียดอีกต้นนึงเนาะ ส่วนที่เหลือในพอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงต่อในระบบปิดนะคะ ส่วนที่เหลือในพอร์ตนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแยกต้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ต้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยตรงนี้เนี่ย เราจะแยกเขามาชำไว้อีกถาดหนึ่งนะคะ ส่วนต้นเล็กๆพวกนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปใส่ในถุงแล้วก็เลี้ยงต่อในระบบปิดนะคะ รอให้เขาโตขึ้นแล้วเราค่อยแยกเขาออกมา เราค่อยเอาเขาออกมาแยกลงใส่ถาดเพาะอีกทีหนึ่งถาดชำหรือว่าลงกระถางในโอกาสต่อไปนะคะเนาะนี่ก็เป็นวิธีแยกพอร์ตง่ายๆนะคะ ที่มุมเกษตรใช้ที่สวนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการแยกพอร์ตแคคตัสนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับวิธีการแยกพอร์ตแคคตัสบันเดียนัมนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะจับเขามาแยกพอร์ตแล้วก็อีกสักพักหนึ่งรอให้เขาติดดียังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตความสวยงามของเขาให้เพื่อนๆดูนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นเศษๆที่เราทำหลุดมานะคะ หรือว่าใครที่เวลาที่แยกพอร์ตแบบระเบิดพอร์ตนี่ก็คือเขาจะค่อนข้างที่จะมีเศษเยอะบางทีเราขี้เกียจเอาไปปลูกต่อเราก็จะทิ้งไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแยกแบบไม่ระเบิดก็คือเราค่อยๆดึงทีละต้นออกมาแบบนี้เนี่ยก็คือต้นเล็กๆเขาจะยังอยู่ในพอร์ตเนาะแล้วก็ถ้าดินแห้งเราก็เอาเขาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปเลี้ยงต่อในระบบปิดก็จะไม่เสียเวลาเท่ากันที่เราระเบิดมาทั้งกอแล้วก็ดึงออกแล้วแบบกระจายนะคะ จะทำให้ต้นเล็กๆเขาเนี่ยกระจายออกไปหมดการที่เราจะเอามาชำใหม่ก็ค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีของมุมเกษตรไปดัดแปลงได้นะคะเนาะก็ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับวิธีการแยกพอร์ต บันเดียนัมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาอัปเดตความสวยงาม แล้วก็อัปเดตการเจริญเติบโตของเขาในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ